สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้ามื้อนี้วันพุธวันที่ 11 เดือน9จ้าเดือนกันยายน 2567จ้า ผลฮานอยของวันที่ 10จ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางใหม่ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลแนวทางเก่ากันก่อนเนาะฮานอยมัดรวมของวันที่ 10 เด่นไปที่ 04 วิ่งรูดจ้าสำหรับชุดเด่นน้อยมัดรวม สำหรับผลจ้า น้อยเฉพาะกิจรอบแรกบน 611 11ไซเบิลของแอดจอยเลขเบิลมาเต็มๆเนาะ11แอดจอยได้00กับ11เนาะจ้า ชน00 11ว่างให้00มา11โอ้โหว่างผิดตัว สำหรับเลขเบิลจ้าถือว่ามาอยู่เด้อจ้า สำหรับ2ตัวล่างรอบเฉพาะกิจ54เข่า45จ้า ชุดเด่นเต็มเต็มเด่นหาเด่น4วิรุธ4มาจ้ะสำหรับการของเฮากับมีหาจ้ะแต่ว่าจับคู่เขาอยู่ชุดเด่น4หาเนาะ โอเคมาได้ทุกทาง สำหรับรอบพิเศษจ้า182พิเศษบนพลาดไปจ้ะ2ตัวล่างรอบพิเศษจ้ะ52 52ชุดกันของเฮาจับคู่พลาดไปเนาะจะจับให้เลขสูงมาเลขต่ำเนาะ52ตรงๆเลยโอ้โหเสียดายเนาะจ้ะ มาซะตรงเลย รอบปกติจ้า694 94จับคู่บ่ถึงเนาะจ้ะให้48มา4994ชุดเด่นของเฮาเขาเด่น4วิ่งรูด4จ้ะสำหรับบนรอบปกติล่างปกติ08จับให้02 03 04 05มา08เนาะไปบ่ถึงอีกจ้ะเขาเด่น0วิ่งรูด0จ้ะ รอบปกติเขาเด่นวิ่งรูด บนล่างเลย94กับ08โอ้เด่น4เด่น0วิ่งรูด0สำหรับรอบ VIP จ้า164 64รอบนี้มาตัวเน้นเต็มๆบ่พลาดจ้ะ ชุดเด่นเต็มๆเด่น4วิ่งรูด4มา2ตัวล่าง VP 56เข้ากันไปตรงๆจากชุดกัน VP เด้งบนล่างจ้ะ แต่ว่าหา6เน้นพี่ตัวเนาะ สำหรับชุด3ตัวอันนี้พลาดไปจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาปังเนาะจ้ะมื้อนี้ ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามนะจ้ะข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้ะมื้อนี้วันที่11วันพุธนี่มีลาวพัฒนาให้ด้วยเด้อจ้ะ สำหรับลาวพัฒนาก็ลงให้2สูตรเนาะจ้ะมีสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรเดิมเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัว ฝากไปพิจารณากันเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเรา2สูตรจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้ให้ไปที่เลขเด่น0กับ9วิ่งลูดจ้ะ ใส่วิ่งถ้ามักถ้าชอบกันนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ จับคู่0 2 0 3 0 4 0 5 90คู่เด่น91 92 93กันจ้า56กัน5จ้า56 57 58 59อยู่ชุดกันจะตัวเดียวกัน สำหรับ3ตัวจะ590 4 9 2 5 0 2 0 5 8นี่คือชุด3ตัวบนฮานอยวันนี้จ้า จับคู่ให้เป็นแนวทาง4คู่จ้าสำหรับตัวเน้นจ้า ฮานอยมัดรวมวันนี้3ตัวขอเน้นไปที่502 590กันขอเน้นไปที่58 59เด่น9วิ่งรูด9เน้นไปที่93ตามด้วย90 02 04สำหรับฮานอยมัดรวมนี่ก็คือแอดจอยให้4น้อยจ้า4น้อยนี่คือเฉพาะกิจถึง VIP จ้า หรือว่ามักอยู่ในรอบใดมื้อนี้ก็ฝากไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า